สวัสดีครับชาวราศีมังกร ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel ดูดวง by boopaya วันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมังกรหรือชาวราศีมังกร สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้ เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวมังกรลัคนามังกรในช่วงของครึ่งเดือนหลังสำหรับเดือนกรกฎาคม สองพันหกสิบห้า นี้ เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันนะครับ ว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไร ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับ ใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัว สามารถ add Line ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya ห้าเก้า นะครับ เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ไพ่อาจจะมีแนวโน้มของการสลับที่กันได้บางตำแหน่ง เราก็รับแต่พลังงานด้านบวก ถ้าเห็นไพ่ลายให้นึกไว้เลยนะครับว่ามันเป็นเพียงไพ่แนะนำไม่ใช่ไพ่ลายนะครับทีนี้เรามาดูกันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไร ไพ่ใบแรกสำหรับตัวคุณเองนะครับ ได้ไพ่คิงถือถ้วย แล้วก็ไพ่ The Hangman นะครับ สามไม้ ไพ่หกถ้วย แล้วก็เป็นไพ่ Eight of Wands หนึ่งเหรียญ ไพ่ The Magician นะครับ เป็นไพ่ The Moon แล้วก็มีไพ่ สี่ไม้เด้งออกมา ไพ่ใบสุดท้ายได้เป็นไพ่ Devil นะครับ อิทธิพลใต้สำรับได้ไพ่ Five of Pentacles ไพ่ถูกเปิดเอาไว้ครบทุกใบแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรสำหรับชาวมังกรเนาะ ไพ่ใบแรกสำหรับตัวคุณนะครับ ได้ไพ่ The Hangman เนาะ ไม่ต้องกังวลนะครับ ไพ่ Hangman ตามจริงมันมีไพ่แก้ขึ้นมาแล้ว คือ Hangman เนี่ยแปลว่าตัวคุณเองอาจจะมีภาวะของความรู้สึกที่ยากลำบาก ความกดดัน ความเหนื่อย ความหนัก ในเรื่องของความรัก ความสัมพันธ์ อาจจะดูเหมือนกับเราอาจจะเข้าตาจนในสำหรับบางคน แต่ Hangman เนี่ยอยากจะบอกนิดนึงว่าจริงๆแล้วอ่ะมันเป็นไพ่ของการที่เราสามารถปลดล็อกพันธนาการของความรู้สึกของตัวเราเองได้ มันก็แค่กลับมุมมอง ไพ่ใบนี้คือ The Hangman มันต้องกลับมุมมองแบบนี้ถูกไหมครับ เพราะว่าตอนนี้เรากำลังเหมือนแบบกำลังมีความรู้สึกที่แบบจิตตกอ่ะ มีความรู้สึกที่ว่าแบบเหมือนมีภาวะความรู้สึกที่แบบยากลำบากเหลือเกินกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ตกอยู่ในภาวะของความยาก ความขาดแคลน ความรู้สึกที่ไม่เต็ม ความรู้สึกที่อ้างว้าง เหมือนกับรู้สึกว่าแบบใจเราไม่นิ่ง แล้วก็ค่อนข้างเซนซิทีฟ เพราะมันมีภาวะอารมณ์ความรู้สึกจากไพ่ The Moon มาขยาย เห็นไหมครับ The Moon นะครับ มาขยาย The Hangman แปลว่าเราอะมีความรู้สึกที่แบบไม่มั่นคง ไม่มั่นใจ มีความรู้สึกกลัว มีความรู้สึกแบบเหมือนมีปัญหาในเรื่องของ mindset ของตัวเราเองด้วย บางทีเราอาจจะคิดไม่ออกบอกไม่ถูก เพราะเรากำลังรู้สึกว่าเรามีความรู้สึกแบบเหมือน โอเวอร์ ในเรื่องของภาวะจิตใจนะครับ มีความรู้สึกที่คิด นะครับไปกว่าสิ่งที่มันเป็นเพราะว่า The Moon เนี่ยสังเกตดูว่าเหมือนแมวตัวนี้กำลังมาส่องบ่อน้ำแต่แมวตัวนี้เห็นตัวเองเนี่ยที่มีความแบบร่างใหญ่มากอยู่ในบ่อน้ำแล้วแมวตัวนี้นะครับมันก็จะรู้สึกว่ามันรู้สึกว่ามีความหวาดกลัวมีความระแวงมีความสงสัยนึกว่าแมวที่อยู่ในบ่อน้ำเป็นแมวอีกตัวที่ตัวใหญ่กว่าตัวของตัวเขาเองแต่ตามจริงแล้วแมวก็คือส่องตัวเองในน้ำอ่ะอืม มันก็เลยเหมือนกับว่าพระจันทร์เนี่ยดวงจันทร์ดวงเนี่ยมาขยายในเรื่องของจิตใจของภาวะสัญชาตญาณของสัตว์ของคนของสิ่งมีชีวิตก็เลยรู้สึกว่าแบบเราแบบใจอ่ะมันไม่นิ่งนะครับแล้วก็คิดว่าเรื่องเล็กๆก็กลายเป็นเรื่องใหญ่โตอะไรแบบเนี้ยเป็นต้นมันก็เลยทำให้ความรู้สึกของเราอ่ะมีความแบบกระอักกระอ่วนใจมีความรู้สึกตกอยู่ในภาวะของความยากลำบากนะหรือความรู้สึกที่เราอาจจะแบบยังแก้ไขปัญหาไม่ได้แต่ตามจริงแฮงแมนคนนี้เขาสามารถแก้ไขตัวเองได้นะสังเกตดูในมือของคนนี้มีลูกกุญแจมีแม่กุญมีลูกกุญแจแต่มีแม่กุญแจที่มัดไว้แต่ตามจริงเขามีลูกกุญแจอยู่เขาสามารถเอื้อมตัวเองอะไปปลดล็อกได้เพราะในตามตำนานไพ่บอกว่าเขานี่แหละเป็นคนมาห้อยหัวลงเพราะเขารู้สึกว่าเขากำลังแก้ไขปริศนาบางสิ่งบางอย่างไม่ได้นะครับเขาเลยรู้สึกว่าเขาต้องต้องห้อยหัวคิดนะแล้วมันคิดถึงจะมีเกิดปัญญาได้มันแปลว่าเราต้องรู้จักปรับมุมมองเราต้องรู้จักที่จะเหมือนแบบอ่าเขาเรียกว่ามองในมุมกลับอีกทีหนึ่งมันอาจจะเกิดผลลัพธ์ในสิ่งที่ดีกว่าเพราะถ้าเกิดเราอะพยายามมองอะไรด้วยสัญชาตญาณกับความที่เรารู้สึกมันจะกลายเป็น The Moon เพราะคุณเนี่ยมองในตามสัญชาตญาณมากเกินไปเลยมีความรู้สึกที่มีความหวาดกลัวมีความรู้สึกสงสัยมีความรู้สึกไม่แม่ไม่แน่นอนแล้วก็มีความรู้สึกที่แบบเหมือนมีความระแวงอยู่ในใจในจิตใจแล้วก็ไม่สามารถแก้ไขได้ดังนั้นเนี่ยคือไพ่อยากจะบอกว่าเราก็จะทำให้ตัวเราเองรู้สึกขาดเพราะว่าเรารู้สึกว่าไม่มั่นใจนะครับไพ่ห้าเหรียญเกิดขึ้นห้าเหรียญในอิทธิพลใต้สำรับเนี่ยแปลว่าเราอาจจะมีความด้อยค่าตัวเองลงนะครับคำว่าด้อยค่าตัวเองลงแปลว่าเราก็อาจจะไปจัดกับเขานะครับในเรื่องของอ่าความรักความสัมพันธ์ไปเรียกร้อง การเรียกร้องคือการขาดนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเรารู้สึกเต็มเราจะไม่รู้สึกว่าเราต้องไปหาเราต้องไม่รู้สึกว่าเราต้องกระเสือกกระสนไปขอไป ไปพูดไปว่าไปอะไรเพื่อที่จะได้ในสิ่งที่เราต้องการอันนั้นเขาเรียกว่าความขาดแคลน ความขาดแคลนในที่เนี้ยมันคือบ่อกเกิดแห่งความ ผิดพลาดเพราะว่าอะไรครับการที่เราอะไป จัดกับเขาไปพูดกับเขาไปอะไรกับเขาเนี่ยมันสร้างของความกดดันกดดันตัวเองแล้วกดดันเขาอีกต่างหากสาเหตุมันเกิดจากเดวิลนะครับเดวิลในที่เนี้ยมันคือความรู้สึกว่าบางทีเราอาจจะถูกหลอกหรือถูกโกงหรือบางคนอาจจะรู้สึกเหมือนแบบมีความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของ third party นะครับเพราะว่า มี Devil เกิดขึ้น Devil คือซาตานที่จะมาหลอกล่อเห็นไหมครับมันแปลว่าเราอาจจะเป็นเด็กผู้ชายคนนี้หรือเราอาจจะเป็นเด็กผู้หญิงคนนี้แล้ว Devil มันกำลังเสี้ยมอยู่เห็นไหมครับกำลังแบบเสี้ยมให้เด็กสองคนนั้นเข้าทางอยู่โดยการเอาเงินกับเอาของมาล่อแบบนั้นเป็นต้นมันก็แปลว่าคุณกำลังตกอยู่ในภาวะของความรู้สึกแบบถูกหลอกแหละเนาะเพราะเรารู้สึกขาดแล้วเราก็จะตามหาเห็นไหมเราก็จะตามหาเพราะดังนั้นเนี่ยคือเราก็จะแบบเหมือนแบบหลงไหลไปกับสิ่งที่มันเป็นดังนั้นคืออยากจะบอกว่าถ้า Devil มาเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเราขาดเราจะรู้สึกว่าเราต้องตามหาเราต้องรู้สึกว่าเราต้องไปจัดกับเขาเพื่อเราจะได้เขากลับคืนมาอันนี้คือความขาดของชาวราศี มังกรคุณอาจจะต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปไพ่ Devil คือราศีมังกรด้วยนะครับอันเนี้ยคือก็ต้องแบบระมัดระวังนิดนึงเนาะเพราะบางทีเราก็อาจจะมีความรู้สึกแบบลุ่มหลงบางสิ่งบางอย่างมากจนเกินไปโดยที่เราขาดสติในการยั้งคิดแต่ตัวคุณเองนะครับอาจจะยังมีโอกาสของการที่ยังมีสติกลับคืนมาเรียกกลับคืนมาได้เพราะมีไพ่ The Magician อยู่นะครับคือคุณไม่ต้องกังวลนะเพราะคุณสามารถหาทางออกได้เพราะมีไพ่ The Magician The Magician แปลว่าคุณสามารถที่จะต่อกรกับ Devil ตรงนี้ได้นะครับคุณสามารถที่จะพยายามปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างได้แค่คุณอาจจะต้องใช้เวลากับการคิดการตกผลึกการเข้าใจการปรับมุมมองก่อนแล้วพยายามที่ต้องแบบรอคอยอดทนสักนิดหนึ่ง ไพ่สามไม้เกิดขึ้นสามไม้หมายถึงการอดทนการรอคอยอยู่ในที่ของตัวเองนะครับเพื่อที่จะได้เหมือนรอความหวังใหม่ที่เป็นจริงได้นะครับบางคนอาจจะส่องนะครับการส่องเนี่ยอยากจะบอกว่าบางทีแล้วการส่องอ่ะมันเป็นสิ่งที่ดีที่ทำให้เกิดแรงบันดาลใจที่ทำให้เรากับเขาอ่ะมีสิ่งที่ดีเกิดขึ้นก็ส่องไปแต่ถ้าส่องแล้วรู้สึกว่ามันมีความรู้สึกไม่มั่นใจมันมีความรู้สึกที่หวาดกลัวมีความรู้สึกที่แบบว่ากลัวจะต้องแบบเจออะไรที่บาดตาบาดใจก็อย่าส่องอืม เพราะว่าไม่งั้นเราก็จะตกอยู่ในภาวะของความรู้สึกแย่ๆไปตลอดนะครับแล้วก็กดดันไปตลอดดังนั้นไพ่ The Magician มาบอกว่าคุณยังสามารถแก้ไขได้นะคุณยังสามารถที่จะยังเอ่อเปิดรับกับสิ่งดีๆกับเขาได้นะถ้าเรายังไม่ไป จัดกับเขาหรือเราพยายามปล่อยวางภาวะอารมณ์ความรู้สึกของเราแล้วเราพยายามแก้ไขโดยการที่เราพยายามพูดหรือพยายามเคลียร์กับเขาด้วยสันติ เคลียร์ด้วยสันติแปลว่าอะไรหนึ่งเราต้องรู้สึกว่าเราอ่ะจะต้องเติมเต็มความรู้สึกของตัวเราเองก่อนนะครับรู้สึกว่าเราต้องไม่ขาดก่อนคุณต้องรู้สึกว่าเราต้องได้รับในสิ่งที่ควรจะต้องได้รับคือเด็ก อ่าอันนี้คือไพ่หนึ่งเหรียญหนึ่งเหรียญคือคุณค่าของสิ่งที่เราได้รับเราควรจะต้องเห็นคุณค่าในสิ่งเหล่านั้นแล้วควรที่จะพยายามปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงกับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเพราะว่าสังเกตดูว่าหนึ่งเหรียญเนี้ยอันนี้มันไม่ใช่หนึ่งเหรียญธรรมดานะถ้าเทียบมันก็คือเหมือนถึงว่าแบบเหรียญบิตหนึ่งเหรียญบิตคอยน์อะประมาณนั้นน่ะคือมันมีมูลค่ามากกว่าสิ่งที่เราได้รับไม่ใช่หนึ่งบาทหนึ่งเหรียญมันแปลว่าแบบมันคือรางวัลที่ยิ่งใหญ่มันคืออะไรที่เราได้รับโอกาสนะครับอะไรที่มันขาดแคลนจากห้าเหรียญเนี่ยนะมันสามารถถูกเติมเต็มได้หนึ่งจากหนึ่งเหรียญแล้วคุณจะประสบความสำเร็จที่ดีได้นะครับและคุณก็สามารถแก้ไขปัญหาได้ถ้าเรารู้จักเติมเต็มความรู้สึกให้กับตัวเองก่อนแล้วพยายามแบบส่งผ่านพลังงานในด้านดีๆให้กับตัวเราเนี่ยไปสู่เขาเพื่อให้เขารู้สึกได้ว่าเราอะมีความจริงใจเรามีความรู้สึกว่าเราก็ชอบเขารักเขาไม่แพ้กันแบบนั้นเป็นต้นเนาะแล้วคุณอาจจะมีโอกาสมีแนวโน้มมีทิศทางของการที่คุณกับเขาจะได้กลับมารักกันอีกครั้งหนึ่งจากไพ่หกถ้วย ไพ่หกถ้วยคือไพ่ของการที่ความรักเก่าอาจจะกลับมาหรือ return กลับมาก็ได้เช่นกันนะครับ Six of Cups เนาะก็แปลว่ามีโอกาสที่เขาอาจจะหลงไหลกับในเรื่องของ คุณก็ได้ถ้าเรารู้จักแบบปล่อยวางรู้จักมีเสน่ห์มีอะไรที่มันเป็นคุณค่ากับตัวเราเองเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเรามีคุณค่าทำให้เราสามารถมีพลังงานในการดึงดูดได้จากราชาถือถ้วยอันนี้ขึ้นราศีกรกฎพิจิกมีนนะครับ ก็อาจจะทำให้ตัวคุณน่ะได้รับการแบบสนับสนุนที่ดีได้รับการแบบกลับมาของคู่ครองคนรักมีโอกาสเป็นคนธาตุน้ำได้สูงกรกฎพิจิกมีนที่จะกลับมาหาตัวคุณจากไพ่หกถ้วยนั่นเองดังนั้นสิ่งที่คุณกำลังอดทนแล้วก็รอคอยน่ะมันจะเป็นจริงถ้าเรารู้จักปล่อยวางถ้าเรารู้จักพลิกแพลงถ้าเรารู้จักการแก้ไขปัญหาเราจะสามารถที่จะมีการกลับมาของคู่ครองคนรักได้ดีมากขึ้นนะครับแล้วก็เปิดรับพลังงานที่ดีเพราะเขาอาจจะเห็นคุณค่าในตัวคุณเพราะว่าราชาถือถ้วยคือผู้มีคุณค่าในเรื่องของภาวะจิตใจภาวะความรู้สึกแล้วก็สามารถที่จะมีความสุขความสมหวังที่ประสบความสำเร็จได้นะครับดังนั้นไพ่บอกว่าถ้าเรารู้จักปล่อยวางถ้าเรารู้จักที่จะมีจังหวะและมีโอกาสมันก็จะมีโอกาสของสิ่งที่ดีเกิดขึ้นได้มีไพ่แปดไม้แปลว่าเขาอาจจะกลับมาอย่างกระทันหันกลับมาแบบปุบปับฉับพลันแต่คุณก็อย่าเพิ่งเร่งอย่าเพิ่งรีบเพราะไพ่แปดไม้เนี่ยบางทีแล้วอ่ะมันเป็นดาบสองคม เอ่อมันแปลว่าเราสามารถที่จะมีพลังงานต่อการที่จะมุ่งมั่นตั้งใจไปสู่ความสำเร็จแต่ถ้าเกิดไพ่แปดไม้ในทางลบแปลว่าบางทีอ่ะเรารีบเราเร่งเกินไปเราก็จะตกอยู่ในภาวะของความรู้สึกที่ไม่สามารถควบคุมในเรื่องของภาวะจิตใจของตัวเราเองได้นะครับเหมือนผู้หญิงคนนี้กำลังใช้เวทมนต์แต่เวทมนต์อ่ะมันรู้สึกว่าจะเกินความ การควบคุมได้แล้ว เพราะมันกลายเป็นพายุฮอริเคนหรือพายุทอร์นาโดนะครับเฮอริเคนหรือทอร์นาโดมันก็จะทำให้เกิดลักษณะของสิ่งที่มันเกิดปัญหาตามมาได้ แต่ถ้าเกิดคุณแบบอยากจะมีความรู้สึกดีๆ อยากจะได้รับ อยากจะมี commitment อยากจะมีความรู้สึกดีๆ จากไพ่สี่ไม้เนี่ย การมีการเฉลิมฉลอง การมีความเข้าอกเข้าใจกัน การมีความคิดเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน การมีปาร์ตี้ การเฉลิมฉลองในในสิ่งต่างๆ ที่คุณต้องการ ในสิ่งที่คุณนั้นปรารถนา อย่างแรกเลย อย่าคาดหวัง เพราะถ้าคุณคาดหวัง มันจะทำให้คุณผิดหวังตั้งแต่แรกนะครับ ความคาดหวังคือสิ่งที่อันตรายที่สุดสำหรับความรักความสัมพันธ์นะครับ สิ่งที่คุณไม่ควรทำก็คือความคาดหวัง เพราะสิ่งที่มันคาดหวังเอาไว้แล้วอะมันจะเป็นภาวะของความรู้สึกที่แบบไม่สามารถเติมเต็มได้แล้ว ยังกดดันให้กับคนอื่น ได้รู้สึกอึดอัดด้วยนะครับนะ เพราะเราก็จะรู้สึกว่าแบบคาดหวังว่าเขาจะต้องมาขอเรา เขาจะต้องแต่งงานกับเรา เขาจะต้องคอมมิตเมนต์กับเรา มันเป็นความคาดหวัง ทั้งที่อีกฝ่ายหนึ่งอาจจะไม่ได้ยินยอม นั่นคือความคาดหวัง ดังนั้นปล่อยวางความคาดหวังอันนี้เอาไว้ แล้วให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามสิ่งที่มันควรจะเป็น แล้วเขาก็จะให้ความสำคัญกับตัวคุณเอง ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องเร่ง แล้วทุกอย่างจะเติมเต็มความรู้สึกให้กับตัวคุณ ทำให้ตัวคุณสามารถมีการตอบรับในสิ่งที่ดีเกิดขึ้น แล้วก็มีชัยชนะ มีความสำเร็จ แล้วก็ในเรื่องของการที่เขาอาจจะเลือกเรา แล้วก็สามารถกลับมามีความสุขความหวังกับเราได้อีกครั้งหนึ่งจากไพ่สี่ไม้สำหรับใครที่ชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ